เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Realms of Pixel Idle RPG นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมา บอกเกี่ยวกับการดันค่าพลังนะครับให้มันสูงขึ้นนั่นเอง วิธีดันค่าพลังนะครับมีหลายวิธีมากๆเลยนะครับแต่ผมจะบอกเรื่อง basic ก่อนแล้วกันนะ ดันค่าพลังนะครับเรื่องแรกก็คือการเพิ่มเลเวล
侍たる者男気が肝心。
นะครับหวังว่าตรงเนี้ย ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องการสวมใส่เหมือนกันนะครับ วิธีที่จะทำให้มันเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย ต้องดูด้วยว่าตัวเราเนี่ยถนัดไปทางไหนคลาสผู้ทำลายล้างผมจะยกตัวอย่างโทโมเอะนะ คลาสผู้ทำลายล้าง ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปทาง P นะครับ DMG นะครับผมก็คือจะเป็นเหมือนกับว่า damage กายภาพไม่ใช่ damage เวทถ้าเป็น damage เวทมันจะเป็น MDMG นะครับ ก็ต้องเน้นไปทางพลังโจมตีและเพิ่ม เป็น damage กายภาพเพิ่มอัตรา cri อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ในส่วนของรอยดาวเนี่ย ก็ใส่ให้มันเอนไปทาง ตัวละครได้เลยนะครับ ตาจันก็เหมือนกันนะครับตาจันก็เหมือนกัน เนี่ยยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะ skill ตาจันนะครับได้รับ 5% P DMG นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับผมวิธีการ ทำให้ <coughs> ตาจันกับ รอยดาวพวกเนี้ยมันเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ก็คือการหลอม นะครับผมหรือผสาน นะครับส่วนของความผสานเนี่ยเราต้องเอาพวกเนี้ย มานะครับ รวมกัน5อันนะครับให้มันได้ 100% เราถึงจะได้ตาจันรูปแบบใหม่นะครับในส่วนของตาจันขั้นทองเหมือนกันนะครับขั้นทองสามารถอัพได้อีกนะครับเป็นขั้นแดงนะครับขั้นแดงนี่คือขั้นสูงสุดแล้ว นะครับผมขั้นสูงสุดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ มี skill เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับไม่มากเท่าไหร่แต่มันยังไม่สูงสุดนะครับมันสามารถปรับแต่งดาวได้ก็คือเอาขั้น ไอ้ขั้นสีแดงเนี่ยนะครับ มาปรับแต่งได้ให้มันเป็นขั้นสีเนี้ย สีทองอลาม <laughs> ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ขั้นสีส้มอันนี้ผมเรียกขั้นสีส้มแล้วกันจะได้เข้าใจได้ นะครับขั้นสีส้มไปขั้นสีแดงขั้นสีแดงแล้วก็ไปขั้นสีแบบสีทองเลยนะผมก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เพิ่ม อะไรใหม่ขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึงจนกลายเป็นสีทองนะครับสีทองนี่คือสุดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพ ของรอยดาวได้นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพตาม อันเนี้ยที่เราอัพนะครับผมอันนี้ขั้น3ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นสี แดงก็จะน่าเพิ่มขั้นขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสีทองก็จะเป็นขั้น4นะขั้นสุดท้าย นะครับมันจะมี ให้ดูนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตัวอย่าง skill เนี่ยนะครับมันจะมีขั้นธรรมดาขั้นกลางขั้นสูงนะครับแล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับผม ขั้นสูงสุดเป็นขั้น4นะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะ หลอมได้นะ หลอมได้ เฉพาะ รอยดาวที่เป็น สีส้มขึ้นไปนะครับจะมีโอกาสที่จะออก passive มา2ชิ้นนะครับผม2อันนะแต่บางอันนะครับก็จะมาแค่อันเดียว นะครับผมไม่ต้องไปสนใจนะครับ ต้องไปให้ถึง ขั้นสีทองหรือว่าสีแดงก่อนนะครับแล้วค่อยมา หลอมมันนะครับผม กดหลอมเนี่ยโอกาสที่จะออก2อันสูงนะครับแต่ผมแนะนำให้ไปถึงขั้นแดงหรือไม่ก็ขั้นทองก่อนเราค่อยมาหลอมนะครับเก็บเอาไว้นะเพราะว่ามันแพงนะครับใช้ตั้ง 1,500 นะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันหาไม่ได้ยากนะครับหาได้ทั่วไปมันได้ทุกวันอยู่แล้วล่ะ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ ตราจันนะครับผม ตราจันนี้เราสามารถอัพดาวมันได้นะครับอัปเกรดตราจันก็คือเราจะต้องหาไอ้ตราจันอันเนี้ย เพิ่มขึ้นนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่3ใช่ไหมเราต้องการอีก1ชิ้นนะครับถึงจะอัปเกรดได้แต่เราก็ต้องมีไอ้นี่อีกนะครับไอ้เนี่ยใช้เยอะมากเลยผมบอกเลยใช้เยอะมาก เราจะสามารถอัปเกรดตรงนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปเป็นประมาณนี้ได้นะครับก็คือจากขั้น1เป็นขั้น2นั่นเอง ก็จะประมาณผมยกตัวอย่างอันนี้ละกัน
Say hello to luck. Don't worry,
อันไหนเนาะแผนที่
it won't bite you.
เนี่ยครับ
At least not yet.
พอเพิ่มขั้นมันก็จะเพิ่มดาวมา1อันใช่ไหมแล้วมันก็จะกลายเป็นขอบสีทองขอบออกสีส้มๆนะครับผม ประสิทธิภาพขั้น1ก็จะเพิ่มเป็นขั้น2อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยอย่างสมมติเนี่ยฟื้นฟูนะครับขั้น1ถ้ามี ฟื้นฟู1ดาวก็จะเป็นขั้น2วิธีทำก็เหมือนกันครับเอาอัพไอ้นี้ให้เป็น1ดาวอัพให้เป็น1ดาวเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันครบกำหนดแล้วเนี่ยประมาณ4หรือ5ชิ้นนั่นแหละเราก็สามารถขึ้นเป็นขั้น3ได้ นะครับสำหรับตราจันก็คือหาเรื่อยๆแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ มันใช้ไอ้นี่แพงนั่นเอง <laughs> มันใช้ไอ้นี่แพงมากๆเลยนะครับก็คือต้องหาไปเรื่อยๆนะ มันไม่ได้ยากนะครับผมในการหาสิ่งของเหมือนกันนะครับ ไอเนี่ย รู้สึกจะมี ให้หาอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันหาจากตรงไหนอันนี้ นะครับเราสามารถมากดดูได้นะว่ามันหาจากตรงไหนบ้างที่แรกก็จะเป็นร้านค้าครับร้านค้านี่ก็ใช้เพชรซื้อนะครับมีโอกาสออกนี่800นะแพงอยู่ นะฮะ ที่ไหนบ้างอีกร้านท้องฟ้าร้านท้องฟ้าไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับบอกเลย ร้านปะทะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ต้นไม้ดวงดาวนะครับต้นไม้ดวงดาวนี่ก็หาได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ร้านดินแดนแห่งฝันเนาะ อันนี้ก็ซื้อได้นะถ้าเกิดอยากจะซื้อแต่ผมแนะนำให้มาซื้อเป็นพวกนี้ดีกว่านะครับ เป็นพวกอันเนี้ยพวกนี้ดีกว่าแล้วก็เป็นหนังสือ2อันเนี้ยนะครับเพราะว่ามันเอาไว้อัพ พวก รอยดาวขั้นสีทองอะนะแล้วก็ตราจันนะครับผม เอาไว้อัพของ2อย่างนี้เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อน นะครับผมในส่วนของ
侍たる者男気が肝心。
รอยดาวกับตาจันนะครับก็ อัพประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเลย ส่วนชุดนะครับ ชุดสีทองนะครับ ชุดสีทองเวลาเราใส่เนี่ย มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าใส่2ชิ้นจะปลดล็อกโบนัสเซตนะครับผมก็ประมาณนี้ครับนี่คือโบนัสเซตของมันนะ ผมใส่4ชิ้นนะครับจะเป็นเซตเดียวกัน นะครับ ไม่รู้นะชื่อเซตอะไรนะครับเพราะเซตแต่ละเซตมันไม่เหมือนกันนะนี่คือส่วนหัวชื่อพิพากษา ส่วนตัวชื่อเกียรติยศนะครับผมส่ <laughs> วน ขาชื่อภักดีส่วนรองเท้าจะเป็นการลงโทษอ่ะมันไม่รู้ว่าเซตอะไรนะ ผมเรียกมันเซตความยุติธรรมนะครับผม เซตนี้ก็จะ เพิ่มค่า attack แล้วก็เพิ่มค่า cri นะครับผม ก็โอกาส 10% ได้รับ damage นะครับผมได้ damage อีก 100% 1 turn เมื่อ cri ไม่ทับซ้อนด้วยนะครับ ประมาณนี้คือเมื่อเราใส่4ชิ้นนะ ถ้า ผมจะไม่ผิดเนี่ยถ้าเกิดมันอิงตาม Hero Pixel เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3เซตนะครับเซตแรกก็จะเป็นเซตกายภาพนะครับสายโจมตีนะครับผม สายโจมตีเซตที่2ก็จะเป็นเซตของแท้ง นะครับผมนี่ที่ผมใส่อยู่นะ
I've reached the battlefield. Targets confirmed.
เซตของแท้งใส่4ชิ้นนะครับนี่ ใส่ 2ชิ้นจะได้
A bunch of weaklings with a combat power of only 5.
10% ต้าน cri แล้ว ก็ 10% Max HP เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผม แล้วก็ถ้าใส่ครบ10ชิ้นใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยก็จะได้โอกาสในการฟื้นฟู 12% สูงสุดนะครับผม เมื่อถูกโจมตีนะครับเมื่อเราโดนตีก็จะ ได้ฟื้นฟูขึ้นมานั่นเองนะครับประมาณนี้ วิธีการอัพก็ไม่ได้ยากอะไร นะครับผมเราก็ ต้องหา
I've reached the battlefield.
ขอ
Targets confirmed.
งมันเนี่ยไออันเนี้ยพวกเนี้ยนะครับ มา อัพ
A bunch of weaklings with a combat power of only 5.
ของพวก นี้นะครับถ้าเกิดเล่น จนมันเปิดในส่วนของ ของสีทองแล้วเนี่ยเราก็หาได้นะครับ ที่แรกก็จะเป็นนี่เลย Golden Gate นะครับผม หวังว่าตรงเนี้ยคงเล่นกันหมดแล้วแล้วก็ไม่น่าจะงงนะครับ ก็คือเล่นเป็นเส้นตรงนั่นเองอย่าเดินซิกแซกนะครับอย่าเดินซ้ายเดินขวาเพราะว่ารอบของมันอาจจะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผม นอกจากว่าคุณจะมีกุญแจนะครับ คุณจะมีกุญแจอย่างเงี้ย <coughs> กุญแจเนี้ย นะฮะ คุณจะมีกุญแจแบบนี้นะคุณถึงจะที่สามารถ ใช้กุญแจเพื่อเดินไปทางอื่นได้นั่นเองนะครับเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีกล่อง3ดาวอย่างเนี้ย อันนึงนะครับผมก็จะใช้กุญแจเดินไป ใช้1อันลองไป ปั๊บเขาให้ต่อสู้ ประมาณนี้ ต้องมีกุญแจ นะครับถึงจะ เก็บของได้นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Golden Gate นะครับก็จะได้ พวกอัปเกรดพวกนี้มาก็หาไปเรื่อยๆส่วนใหญ่มันจะหาค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับถ้าไม่ใช่สายเติม ครับถ้าเป็นสายเติมก็อาจจะ ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของชุดนะครับผม ชุดพวกนี้นะครับ เมื่อเราอัปเกรดจนเต็มแล้วเนี่ย มันจะสูงสุดที่ เลเวลไหนเลเวลหนึ่งนั่นแหละผมก็จำไม่ได้ละแล้วมันก็ให้เรา ปรับแต่งนะครับผมปรับแต่งโดยการใช้พวกนี้ นะครับ ไปหาซื้อกันไว้ด้วยนะไปหาซื้อกันไว้ด้วย ที่เป็นแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย รู้สึกจะมีอันสีทองด้วยมั้ง อันสีทองด้วยนะครับผม ใช่ ไปหาซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับ มีในส่วนของการเพิ่ม เลเวลของชุดนะครับ แล้วก็เพิ่มดาวก็คือต้องหาอันเนี้ย หาเศษของมันมาอัปเกรดนั่นเองนะครับ ทะลวงดาวก็คือต้องมี2ดาวก่อนก็คือต้องอัปเกรดก่อนนะครับ ก็คือต้องมีไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับ100ชิ้นนะครับ วิธีการหาก็ไม่ยาก นะครับถ้าเกิดเราได้ของที่มันเป็นของซ้ำกันมานะครับ ให้กดย่อยนะครับ กดย่อยมันก็กลายเป็นเศษให้เรานั่นเอง นะครับผม พออัปเกรดเป็น2ดาวได้ปุ๊บเราถึงจะทะลวงได้ ทะลวงเพื่ออะไรทะลวงเพื่อข้ามขีดจำกัด ให้มันขึ้น3ดาวอ่ะแล้วเราก็สามารถที่จะ อัปเกรดตรงนี้ต่อได้นั่นเองนะครับ เลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ รู้สึกต่อไอ ฮีโร่พิกเซลของผมมัน450มั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับ ประมาณนี้มันเพิ่มตามดาวครับเมื่อเราขึ้น1ดาวสูงสุดอยู่ที่250ใช่ปะ ขึ้น2ดาวรู้สึกจะ300มั้ง <laughs> มันจะขึ้นดาวละ50อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย250 300 350 400 450ประมาณเนี้ยครับ สำหรับอันนี้ก็จะยาวนานหน่อยนะครับผมเล่นมาปีหนึ่งเพิ่งจะเก็บครบได้ตัวเดียวนะครับ โคตรยากเลยถ้าเกิดเป็นสายเติมก็น่าจะ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม อีกอันนึงก็คือปลุกพลังนะครับผมที่จะเพิ่ม ค่าพลังให้เราได้นะครับปลุกพลังเนี่ยถ้าเกิดใครจะปลุกนะผมแนะนำ นะครับให้คุณขึ้น11ดาวก่อนนะครับถึงจะปลุกได้นะครับ ขึ้น11ดาวนะครับถึงจะปลุกได้เพราะว่า11ดาวเนี่ยมันจะปลดล็อกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมือบอลไปหน่อยนะครับผมไปกดไวไปหน่อยนะครับเผลอไปปลุกมันขึ้นมาเลยอันนี้นะครับ แย่มากๆ เนี่ยแต่พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะให้เราปลด11ดาวก่อนนะครับถึงจะปลุกต่อได้ก็ข้อดีนะครับของเกมนี้เพราะถ้าเกิดเป็น Hero Pixel เนี่ยมันไปได้เลยนะครับมันไม่ต้องมาปลด11ดาวนะครับผมมันไปได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของสวมใส่นะครับแล้วก็ตาจันลอยดาวแล้วก็พวกอุปกรณ์ระดับสีทองนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม
侍たる者男気が肝心。
พลังให้เรานะครับประมาณนี้เลย ส่วนที่ จะเพิ่ม พลังให้เราได้นะครับผมก็น่าจะเป็นแกนดาวนะครับอันนี้น่าจะเยอะอยู่ นะฮะ วิธีการง่ายๆก็คือเรา มาตรงนี้นะครับผมอัพดาวนะครับมีเท่าไหร่อัพไปเลยไม่ต้องกลัว
What are you waiting for?
<laughs> ยกเว้นตัวละครที่คุณต้องใช้เท่านั้นนะครับ
Come and entertain me.
ไม่ต้องอัพนะครับมีเท่าไหร่อัพไปเลยเห็นไหมผมไม่เหลือสักตัวเลยเนี่ย ที่จะอัพดาวนะครับผมเหลือแค่นี้ผมเหลือแค่โทโมเอะเนี่ยไม่ได้อัพเลยปล่อยไปก่อนนะครับตัวอื่นที่มีอัพหมดแล้วนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกตัวสีสามสีเนี่ย
身も心も捧げ、一生お使いいたしますわ。ご主人様。
ไอ้ฟ้าแดงเหลืองไอ้ฟ้าแดงเขียวเนี่ยผมอัพหมดเลยนะครับไม่ต้องไปเหลือไว้นะครับอัพไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ มันก็จะ มาเป็นเลเวลให้เราตรงนี้นะครับยิ่งเลเวลสูงก็จะ ยิ่งมีค่าพลังที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ปฏิทินดวงดาวก็เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น สิ่งของต่างๆที่เราปลดล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นแคตตาล็อกผู้พิทักษ์นะครับผม ในส่วนของผู้พิทักษ์เนี่ยวิหารผู้พิทักษ์ผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็น เพิ่มค่าพลังให้เราอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่บางคนอาจจะ คิดว่า ไม่ได้ทำอาจจะเอาตัวแค่ ตัวสีแดงแล้วก็ตัวที่อยากได้นะครับเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะแต่ผมแนะนำให้อัพให้หมดนะครับอัพให้หมดทุกอันเพราะว่ามันจะได้เป็นแคตตาล็อกนะครับผมสำหรับ วิหารอมตะนะครับ ก็จะได้พวกเนี่ยเป็น buff ตรงเนี้ยพลังโจมตี เนี่ยครับผมเป็นเลือด 4,000 พลังโจมตีอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลยนะครับ จะปลดล็อก ตามตัวละครนะครับตามดาวด้วยตามตัวละครด้วยยิ่งดาวสูงก็จะได้เยอะ นะครับผม บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยผมเลือกแค่ตัวสีทองพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแนะนำให้ อัพให้หมด <coughs> นะครับปลดล็อกให้มันขึ้นมาให้หมดนะครับเพื่อเอาแคตตาล็อกนะครับผมประมาณนี้เลยนะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรวะ artifact โอเค ประเภท artifact นะครับเนี่ย พยายามปลดให้ครบนะครับผมปลดให้ครบให้หมด นะครับมันจะได้ในส่วนของค่าแคตตาล็อกด้วยนะทุกอันเลยนะครับผมทุกอันเลยอันนี้ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีอาจจะยากหน่อยนะครับผู้เล่นสายเติมน่าจะง่ายนะครับตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของ ค่าพลังด้วยนะครับนี่จะได้ในส่วนของค่าพลังตรงนี้นะครับเมื่อค่าแฟชั่นถึงเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองนะครับตอนนี้แต้มผมอยู่ที่340นะครับ ก็คือเปิดใช้งานเรื่อยๆมันจะได้ค่าแต้มนะ อันนี้สำหรับสายเติมปล่อยไปเลยแล้วกันนะแคตตาล็อกหิมะอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ป้อมนะครับผมป้อมที่มันมานะ เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครจะเปิดป้อมนะแนะนำให้เปิดให้หมดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ยานพาหนะเนี่ยนะ เนี่ยเปิดให้หมดเลยนะครับ อัพให้หมดนะเอาง่ายๆเนี่ยผมกำลังปั้นอันนี้อยู่ <laughs> เอาให้มันขึ้นมาจะได้ในส่วนของค่าแคตตาล็อกด้วยนะครับผม มานี้นะครับเนี่ยแคตตาล็อกคัมภีร์ก็เหมือนกันเนี่ยเปิดให้หมดผมเปิดหมดเลยนะผมไม่สนใจ เปิดให้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเปิดให้หมดเลยแล้วก็ค่อยๆมาปั้นทีละอันเพิ่มดาวทีละอันครับผมมันจะได้เป็นในส่วนของเลเวลนะครับเราก็จะได้เนี่ยค่า stat ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นไปนั่นเอง นะครับผม ประมาณนี้ในส่วนของปฏิทินแกนดาวนะครับ อีกอันนึงนะครับผมจะอยู่ในส่วนของ เกาะนะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนของการตกปลานั่นเอง หลายคนอาจจะคิดว่าการตกปลาเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพยังไงวะ <laughs> ในส่วนของการตกปลาให้เราไปที่แคตตาล็อกฟาร์มปลา นะครับผมแล้วก็ไปที่วัตถุเวลาหรือว่าเป็น บ่อปลาก็ได้นะไปที่บ่อปลาก่อน บ่อปลาเนี่ยถ้าเกิดคุณตกปลาคอลเลกชันครบนะครับ อย่างอันเนี้ยทีมสี ประมาณนี้ผมตกครบ3ตัวนะครับ แคตตาล็อกปลาครบเซตปุ๊บมันก็จะได้ค่าตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย ในส่วนของบ่ออันแรกเนี่ยผมขาดแค่ตัวเดียวนะครับผม ปลาเนี่ยมายาสเปกตรัมเดี๋ยวค่อยมาหา นะครับ แล้วก็อันนี้อันหนึ่งนะครับผมลางบอกเหตุนะครับปลาลางบอกเหตุ มาเนี้ยนี่แหละ ถ้าเกิดคุณตกให้มันขึ้นได้แล้วคุณจะได้ค่าพลังตรงนี้นะครับค่าพลังตรงนี้นะ ในส่วนของตู้ปลานะครับ ในส่วนของวัตถุกาลเวลานะครับ ก็จะเป็นของ เขาเรียกว่าอะไร ของพิเศษสำหรับเราอะนะ คือตรงเนี้ยมันได้กับทุกคนอยู่แล้วล่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะโชคดีหรือเราจะ ดวงซวยนะครับ ได้ไม่ได้ยังไง ในส่วนของของเนี่ยถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันหาได้จากไหนกดที่ของได้นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะทะเลฟ้ามืดนะครับนี่ ถ้ากดไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่เปิดนะครับ เนี่ยถ้าไหนกดได้แสดงว่าเราเปิดแล้วเราก็มาตกที่นี่ได้เลย นะครับผม ส่วนวิธีการเพิ่มค่าพลังในส่วนของ วัตถุกาลเวลาก็ไม่ได้ยากอะไรครับ คือในขณะที่เราตกเนี่ยมันจะได้ในส่วนของ พวกนี้อยู่แล้วนะครับ กระเป๋าของสะสมนะครับ ก็จะได้ในส่วนของเศษ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ที่เป็นของพิเศษนะ ก็คือไอ้ของพวกนี้แหละนะ <laughs> ก็คือไอ้ของพวกนี้แหละที่เราตกได้เนี่ยก็จะได้เป็นของของเรานะครับผม วิธีการเพิ่มค่าพลังมากดที่อัปเกรดได้เลยนะครับ แล้วเราก็ต้องใส่ ตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปนะครับ เพื่อ ให้มันอยู่ในให้มันเป็นของหลักให้มันเป็นของหลักผมวางแล้ว เสร็จปุ๊บก็กดออกนะครับผม แล้วมันก็จะมาตรงนี้ วิธีการเพิ่มค่าคือเราต้องใส่พวกนี้นะครับ เพิ่มเลเวลให้มันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ นะครับผมเพิ่มค่าพลังได้จากเลเวล2จะเป็นเลเวล3นะครับไอตัวนี้ก็จะเพิ่ม HP 2% เป็น 3% แล้วก็พลังโจมตีก็จะเพิ่มเป็นประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครคิดว่าโอเคแล้วกดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันน้อยไปว่ะ มันน้อยไปก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนไปเอาตรงที่ ที่เราคิดว่ามันดีกว่าได้นะครับในส่วนตัวแล้วผมจะ ชอบมาใส่ตรงนี้มากกว่านะแมวดำเนี่ย เพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตี 5% เป็น 6% แล้วนะแล้วก็ HP จะเพิ่มขึ้นเนี่ยดูดิตอนเนี้ยเพิ่มขึ้นเยอะมากเพราะผมเอาเป็นเลเวล5ถึงเลเวล6แล้วไง แต่ว่าประเด็นก็คือผมยัง <laughs> หาของไม่ครบนะครับเพราะว่าอัพเป็นเลเวล5แล้วเนี่ยมันใช้ของเยอะมากนะครับ มันใช้ของหนักมากเลย เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> ถ้าเกิดอยากได้ค่าพลัง นะครับให้มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ ใส่พวกอันถูกๆก่อนนะครับผมประมาณนี้ยกตัวอย่างใส่ไปเลยแล้วกันเนาะก็จะเพิ่มค่าพลังให้เรา เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะได้ตรงนี้มานะครับ มันจะดันค่าพลังไปได้นะครับผมแล้วไอ้ตรงเนี้ยก็จะแพงขึ้นนะ มันก็จะแพงขึ้นอีกนะครับในส่วนของฟาร์มปลา นะครับ ก็จะได้เป็นค่าพลังตรงนี้ขึ้นมาครับในส่วนของฟาร์มปลาอย่างอื่นก็ <coughs> ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ หมดแล้วนะฮะ จริงๆการดันค่าพลังเนี่ยมันทำได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผม หลักๆแล้วที่ผมดันค่าพลังได้ถึงประมาณเนี้ย ก็ในส่วนของการอัปเกรดด้วยนะครับอัปเกรดตัวละครแล้วก็ใส่พวก
侍たる者男気が肝心。
สิ่งของตามสายนะครับมันก็จะเพิ่ม ค่าพลังให้เราได้มากขึ้นเลยนะครับแต่ว่า ของทรัพยากรสายฟรีเนี่ยมันหาได้น้อยนะครับผมก็ต้องอัพเป็นตัวๆไปก่อนเนี่ยผม กำลังจะคิดว่าถ้าครบ 250 ผมก็จะหยุดนะครับไปอัพตัวอื่นต่อนะครับ
I've reached the battlefield. Targets confirmed.
แล้ว ก็อันนี้ก็เหมือนกัน
A bunch of weaklings with a combat power of only 5.
นะแต่ตอนนี้ยังน้อยอยู่ผมก็ใส่เท่าที่มีไปก่อนนะถ้าเกิด ของมาเยอะๆก็จะใส่ของตรงสายให้มันนะครับมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง นะครับ <coughs> ในส่วนของการดันค่าพลังที่สุดท้าย นะครับผม มันก็จะอยู่ในเกาะนะครับผมแล้วก็มาที่ arena นั่นเองแล้วก็มาที่ตรงนี้ หมู่เกาะที่แตกสลายนะครับ ตรงนี้เราสามารถดันค่าพลังได้นะครับก็คือ อัพค่าพลังให้มันเยอะขึ้นแล้วก็ไต่หอคอยไปให้ ขึ้นไปให้สูงที่สุดซึ่งตัวเนี้ย ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมอยู่แท่นบูชาเนาะ อยู่ลำดับ 49 นะครับผม ของหมู่เกาะอันนี้นะเพราะว่าโอ้โหเราไปสู้เขาไม่ได้หรอกนี่ <laughs> เขาเลเวลตันแล้วนะ200 350นี่คือเขาเต็มแล้วนะ13ดาว สู้เขาไม่ไหวหรอก นะครับผมอยู่ที่49นี่คือถือว่าโอเคแล้ว นะฮะ ยิ่งเราอยู่สูงนะครับเราก็จะได้เศษ เหรียญอันเนี้ยเยอะขึ้นนะครับ ผมไม่รู้มันเรียกเหรียญอะไรนะ ได้เหรียญเยอะขึ้นก็อัปเกรดไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มเลเวลของเทพธิดารูปปั้นเนี่ยให้ มันสูงขึ้นแล้วเราก็จะดันค่าพลังไปได้มากขึ้นนั่นเองครับตรงนี้ผมสามารถกดได้ประมาณวันหนึ่งประมาณ3รอบนะ 3-4 รอบนะ เพราะว่าเราได้เยอะอยู่นะ เพราะว่าเรา อยู่ลำดับที่ 49 นะครับ ของเกาะนี้นะ แต่เกาะนี้ยังเอื้อมไม่ถึงนะครับ เกาะนี้สำหรับ เทพนะครับ <laughs> เท่านั้น ยังขึ้นไม่ถึงนะตอนนี้อยู่เกาะนี้อยู่นะ ปล่อยไปก่อนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการค่าพลังของผม นะครับ จริงๆ อันเนี้ยมันยังไม่เปิดในส่วนของไอ้นี่นะ รู้สึกจะต้องเลเวล 125 ก่อนนะครับ ถึงจะเปิด ในส่วนของ Hero Pixel เนี่ย มันจะเปิดหอตำหนักเทพนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันจะเปิดอะไร นะครับ แต่ดูจาก มันเปิดป้อมเคลื่อนที่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นทีมแบบพวกชุดเกราะหุ่นยนต์อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเปิดแบบพวกโรง เครื่องจักรอะไรหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อเปิดโรงเครื่องจักรเนี่ยมันจะมี ตัวละครมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ เรา ไม่ต้องอัพอะไรมันนะครับ มันจะอ้างอิงจากตัวละครที่มี ของดีที่สุดแล้วก็เลเวลเยอะที่สุดนะครับ ของสวมใส่ที่ดีที่สุดนะครับ มันจะใส่ให้เราเองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรต้องไปยุ่งกับมันเลยแค่อัพตัวละครตัวอื่นให้มันดีขึ้นก็เท่านั้นเองนะมันก็จะไอ้นี่ตาม แต่ว่า มันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับหนึ่งเลย มันใช้นี่ด้วยนะ <coughs> มันใช้ ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ไอ้ Dreamstone ฝ่ายเนี่ย ถ้าใน Hero Pixel มันใช้นะครับ Dreamstone ฝ่ายเพื่ออะไร เพื่อให้ไอ้ ตัวที่มันมาใหม่เนี่ยใช้ skill ของตัวละครทั้งหมดที่คุณมีได้นั่นเอง <laughs> มันก็เหมือนเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอา skill ทุกตัวมาผสมกันนะแต่ว่าผสมได้แค่4 skill อะไรประมาณเนี้ย แต่ก่อนที่จะผสมเนี่ยคือกว่าจะเปิด skill ได้ก็ รู้สึกจะต้องใช้ หินฝ่ายแล้วก็ ใช้ในส่วนของ ไอ้นี่ด้วยนะไอ้ตั๋วกาชาเนี่ย เยอะมากๆนะครับ ถ้าคุณใกล้ๆ125เนี่ยเก็บเอาไว้ให้เยอะเลยนะตั๋วกาชาใช้เยอะมากแน่นอนนะครับตรงนั้นน่ะจะเพิ่มค่าพลังให้เยอะมากๆเลยแต่ ผมยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวรอให้มันถึงก่อนน่าจะใช้เวลาอีก2วันเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ